الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقوله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ท่านพี่น้องผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่รักทุกท่านครับ ผมขอให้ตัวของผมเองและพี่น้องทุกท่านนั้น ให้มีความตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก เพราะแท้จริง การตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกเราทุกคนทั้งในโลกนี้และโลกหน้า และแท้จริงความตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะทำให้พวกเรานั้นพบกับทางออกในทุกๆทางตัน ความตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะทำให้เรานั้น มีชีวิตที่ดีทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา พวกเรา นะครับหรือแม้แต่ คนทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเฉลิมฉลองในวันขึ้นปีใหม่ แต่ละคนก็มีความหวังว่า ปีใหม่นี้ จะมีชีวิตที่ดีกว่าปีเก่าๆหรือว่าปีที่ผ่านมา แต่ในมุมมองของคนที่เป็นมุสลิมแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะปีไหนๆหรือวันไหนๆ เราก็สามารถที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นดีได้ ตลอดเวลา ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องสิ้นปีนี้สิ้นปีหน้าหรือวันนี้หรือวันไหน หากว่าวันนี้เราต้องการที่จะมีชีวิตที่ดี เราเริ่มต้นชีวิตที่ดีของเราได้ วันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าคำว่าชีวิตที่ดีของแต่ละบุคคล ก็จะมีความแตกต่างกันออกไป บางคนบอกว่าถ้าหากว่าฉันจะมีชีวิตที่ดีแล้วก็ ฉันจะต้องมีบ้านที่หลังใหญ่โต บางคนอาจจะคิดว่าชีวิตที่ดีฉันก็จำเป็นที่จะต้องมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย บางคนก็อาจจะคิดว่าชีวิตที่ดีคือการได้ขับรถหรูอย่างดีนั่นแหละคือชีวิตที่ดี ผู้หญิงบางคนก็อาจจะบอกว่าถ้าหากว่ามีชีวิตที่ดีฉันก็จะต้องมีกระเป๋าแบรนด์เนมสะพายกับเขา สักครั้งหนึ่งในชีวิต บางคนอาจจะบอกว่าชีวิตที่ดีนั่นก็คือการที่ฉันนั้นจะต้องสะสมทองคำให้มันเยอะๆ เพราะมันจะทำให้ชีวิตของฉันนั้นดี คำนิยามต่างๆของชีวิตดีๆนั้นก็จะมีความแตกต่างกันออกไปของแต่ละบุคคล แต่ถามว่า ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่หลายๆคนคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เรามีแล้วมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ถามความเป็นจริงว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า หลายๆคนมีบ้านหลังโตมีบ้านหลังใหญ่ แต่สุดท้ายมาก็อยากจะบอกเพียงก็ได้มาพูดกับสังคมแต่เพียงแค่ว่า ฉันจริงๆแล้วสุดท้ายมาที่ฉันมีบ้านหลังใหญ่เนี่ยฉันไม่อยากจะอยู่บ้านหลังใหญ่หรอกเพียงพอแล้ว ที่หากว่าฉันมีเพียงแค่กระต๊อบกระท่อมหลังเล็กๆฉันอาจจะมีความสุขมากกว่านี้ก็ได้ นะครับบางทีนะครับมีที่ดินมีทรัพย์สินเงินทองมากมายกลับกลายเป็นสาเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งนะเป็นสาเหตุของการแข่งแย่งชิงดี นะครับของ ลูกหลานเราเองก็เป็นไปได้ นะครับแต่ตรงนั้นอิสลามก็ไม่ได้ห้าม นะครับไม่ได้ห้ามว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีด้วยกับการมีทรัพย์สินเงินทองมีบ้านหลังใหญ่อิสลามไม่ได้ห้าม แต่อิสลามบอกกับพวกเราว่าแต่ความเป็นจริงแล้วชีวิตที่ดีนั่นก็คือชีวิตของผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า มันอามิลซอลิฮันมินซักรินเอาอุนซาวะฮุวะมุมินุน วะลานุจันวะลานุฮัย วะลานุยิยันนะฮูฮายาตันตัยยิบะ วะลานัจซิยันนะฮุมอัจเราะฮุมบิอัฮซะนิมากานูยะมะลูน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานที่บอกว่า มันอามิลซอลิฮัน ใครก็ตามที่ปฏิบัติคุณงามความดี มินซักรินจากผู้ชายเอาอุงซาไม่ว่าจะเป็นผู้ชายคนไหนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงคนไหนก็ตาม วะฮุวะมุมินุน ในสภาพที่เขานั้นเป็นบุคคลที่มีอีมานต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้อย่างไรคนคนหนึ่งที่เขาปฏิบัติคุณงามความดีด้วยกับอีมานของเขา นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วะลานุฮยิยันนะฮู อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้ชีวิตของนั้นให้ชีวิตของเขานั้นเป็นชีวิตที่ฮายาตันตัยยิบะห์ เป็นชีวิตที่ดี เป็นชีวิตที่มีความสุขเป็นอย่างมาก นะครับสำหรับโลกดุนยานี้ วะลานัจซิยันนะฮูอัจเราะฮุมบิอัฮซะนิมากานูยะมะลูนและในโลกหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะตอบแทนรางวัลให้กับพวกเขา <coughs> ด้วยกับรางวัลที่ดีที่สุดจากสิ่งที่พวกเขานั้น ได้กระทำ ดังนั้นเนี่ยเราจึงจะเห็นได้ว่า จากอายะนี้เนี่ยที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับพวกเราว่าชีวิตที่ดี คือชีวิตของคนที่เป็นมุมิน ผู้ที่มีความศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและชีวิตที่ดีอย่างแท้จริงมันจะต้องดีทั้งในโลกนี้และโลกหน้า บางคนอาจจะมีชีวิตที่ดีบนโลกนี้ก็จริงแต่เขานั้นไม่ได้รับความดีงามต่างๆเลยในโลกหน้าสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นชีวิตที่ไม่ดีจริง นะครับเราลองมาดูว่า สาเหตุที่จะทำให้เรานั้นได้พบกับชีวิตที่ดีเนี่ยนะครับมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง คนที่จะมีชีวิตที่ดีอย่างแท้จริงนั้นก็คือว่า เขานั้นจำเป็นที่ต้องมีอีมานอย่างแท้จริงต่อพระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิบาดัตต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะมนุษย์ตราบใดก็ตามที่เขานั้นมาบนโลกนี้แล้วเขายังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ของเขาตามที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเขามานั้นแน่นอนชีวิตของเขานั้นจะไม่มีความสุข ชีวิตมันเหมือนกับติดค้างชีวิตของเรานั้นมันเหมือนกับ เราไม่ได้ทำอะไรบางอย่าง แต่เมื่อใดก็ตามที่เรานั้นมีความศรัทธาอย่างแท้จริงกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่อิบาดัตต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดนอกจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเหล่านั้นนะครับ ซึ่งอีหม่านของเขานั้นมันจะยังประโยชน์ให้กับเขา ไม่ว่าเขาจะพบเจอกับอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะเนื่องจากว่าอามันที่ดีการงานที่ดีสำหรับคนที่มีอีหม่านต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคนคนนั้น ถ้าหากว่าวันนี้เราทำอะไรไปสิ่งหนึ่งสิ่งใดโดยที่เราไม่มีอีหม่านต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่มีความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การกระทำของเราไม่ได้ผูกพันกับอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถามว่าชีวิตของเราจะมีความสุขได้อย่างไร เรามัวแต่หวังที่จะให้คนนี้ชื่นชมเราหวังคนนั้นที่จะ ยกยอเรา นะครับโดยที่เรานั้นไม่ได้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ให้เอกภาพต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่จะอิบาดัตต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่คนคนหนึ่งจะมีอีหม่านต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นั้นเขาจำเป็นที่จะต้องรู้จักพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายๆคนยังไม่รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺคือใคร การศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งผลกับชีวิตของพวกเราอย่างไร นะครับวันนี้เราได้มอบหมายต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างด้วยกับความการมอบหมายที่สมควรที่จะมอบให้กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วหรือยังนะครับวันนี้เนี่ยนะครับเรายังไปหวังต่อสิ่งอื่น มากไปกว่าการที่เรานั้นมีความหวังต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นพื้นฐานของชีวิตที่ดีของคนที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาของพระองค์อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกอันหนึ่งก็คือนะครับข้อที่สองก็คือ สาเหตุที่จะทำให้เรานั้น นะครับ มีชีวิตที่ดีบนโลกดุนยานี้เนี่ย นั่นก็คือความตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น นะครับถือว่าการตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย เราลองมาดูนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าอะลาอินนะเอาลียาอัลลอฮุลาคอฟุนอะลัยฮิม วะลาฮุมยะฮซะนูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า พึงรู้เถิดว่าแท้จริงเอาลียะหรือว่าวะลีคนรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ลาคอฟุนอะลัยฮิมเขาจะไม่กลัว วะลาฮุมยะฮซะนูนและเขานั้นจะไม่เสียใจ ทำไมคนที่เป็นที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาถึงไม่กลัวเขาไม่กลัวอะไร เขาไม่กลัวว่าวันพรุ่งนี้มันจะเป็นอย่างไร เพราะเนื่องจากว่าเขานั้นมีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาไม่กลัวว่าพรุ่งนี้ริสกีของเขานั้นจะเป็นอย่างไรเพราะเขานั้นได้มอบหมายต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการกระทำของพวกเขา นะครับเขาเหล่านั้นจะไม่มีความกลัวว่าในวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่รักเขาเพราะเนื่องจากว่าเขานั้นมีความรักมีความตักวาต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะไม่กลัวในวันพรุ่งนี้ วะลาฮุมยะฮซะนูนและเขาจะไม่เสียใจ ไม่เสียใจในการที่เขานั้นได้มีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่เสียใจในการที่เขานั้นได้ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนเหล่านี้จะไม่มีความกลัวคนเหล่านี้จะไม่มีความ ผิดหวังอย่างแน่นอน อัลลซีคนเหล่านี้เขาจะมีคุณลักษณะอย่างไรพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าคนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเขาจะมีคุณลักษณะอย่างไร อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวต่อไปว่าอัลลซีนะอามานู วะกานูยัตตะกูน คนเหล่านี้นั้นคือบุคคลที่เขามีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคนเหล่านี้นั้นเขามีความตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ละฮุมุลบุชรอ ฟิลฮายาติดดุนยาวะฟิลอาคิเราะห์ และคนเหล่านี้เขาจะเป็นบุคคลที่ได้รับข่าวดีจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า ผมเชื่อว่าหลายๆคนพอฟังคุตบะห์ถึงตอนนี้แล้วเนี่ยซึ่งผมยังบอกไม่หมดอีกประมาณสัก 3-4 ข้อเนี่ย หลายๆคนหัวใจเริ่มพองโตขึ้นมา ด้วยกับการที่เรานั้นได้ฟังถึงอายัดอัลกุรอานที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาไว้ให้กับพวกเรา ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้คนเหล่านี้เป็นบุคคลที่มีความสุขมากที่สุด นี่เพียงแค่ผ่านไปแค่2ข้อแค่นั้นเอง เรามาดูอีกข้อหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นดีนั่นก็คือการที่บุคคลคนหนึ่ง เขานั้นได้ง่วนอยู่กับการลำลึกถึงพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเนื่องจากว่าการลำลึกถึงพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น มันทำให้ชีวิตของเรานั้นพบกับความดีงามอย่างมากมาย มันทำให้ความทุกข์ใจ หลายๆคนไม่เคยลองครับหลายๆคนไม่เคยปฏิบัติ เวลาเราทุกข์ใจ ให้เรานั้นรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร หรืออิสติฆฟาร์ต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะมีปัญหาเรื่องใดก็แล้วแต่ให้รำลึกถึงพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุด ให้เรานั้นเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวไว้ว่าอัลลซีนะอามานูวะตัตมะอินนุกุลูบุฮุมบิซิกริลลาห์ และบรรดาและ ผู้ซึ่งมีศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหัวใจของพวกเขานั้นสงบนิ่ง นะหัวใจของพวกเขานั้นสงบนะด้วยกับการรำลึกถึงพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่มีอีหม่าน ทุกครั้งที่เขานั้น ได้รำลึกถึงพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันทำให้หัวใจของเขานั้นสงบนิ่งครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับพวกเราว่าอย่างไงอะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุกุลูบ อะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุกุลูบ พึงทราบเถิดว่าแท้จริงการรำลึกถึงพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น มันทำให้หัวใจของเรานั้นสงบนิ่ง การรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีหลายรูปแบบ การรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอิบาดัตที่ไม่มีรูปแบบ เราสามารถที่จะทำได้ตลอดเวลา นะครับมันจะมีเวลาหลังละหมาดอย่างเช่นไม่ใช่มีเฉพาะหลังละหมาดถ้าเวลาที่เรา อ่านกันซุบฮานัลลอฮ์33ครั้งอัลฮัมดุลิลลาห์33ครั้งไม่ใช่ แต่เราสามารถที่จะรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดทั้งวัน ตื่นเช้ามาระหว่างการทำงานระหว่างการที่เราขับรถเราสามารถที่จะรำลึกถึงพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่าง นะครับไม่มีช่วงเวลาที่กำหนดไว้ว่าเวลาไหนห้ามรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะครับมันเป็นสิ่งที่ท่านแม้แต่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็ยังบอกให้กับพวกเราบอกว่าลายะซาลูลิซานุกะรตบันบิซิกริลลาห์จงทำให้ลิ้นของพวกท่านนั้นเปียกชุ่มด้วยกับการรำลึกถึงพระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอเรารำลึกถึงพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว นะครับมันจะทำให้เรานั้นมีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันจะทำให้หัวใจของเรานั้นมีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะทำให้หัวใจของเรานั้นนะครับมีความรู้สึกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอยู่กับเราตลอดเวลา มันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าการช่วยเหลือของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลา นะ ดังที่มีหะดีษนะครับกุดซีอยู่บทหนึ่ง ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอานะมะอับดี มาซะกรนีวะตะฮัรรักัตบีชะฟะตาฮู อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในหะดีษกุดซีบอกว่าฉันจะอยู่กับบ่าวของฉัน ตราบใดที่บ่าวของฉันนั้นรำลึกถึงฉัน และปากของเขานั้นขยับในการ ที่เขานั้นขยับเพื่อการรำลึกถึงพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าวันนี้บ่าวคนหนึ่งที่เขา มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็หมายความว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะอยู่กับเขาตลอดเวลา ในการที่จะช่วยเหลือเขาในการที่จะดูแลเขานะครับดังนั้นมันจึงจะทำให้หัวใจของเรานั้นมีความสุขมีความสงบ นะครับมาดูต่อไป นะครับนั่นก็คือ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตของคนนั้นได้พบกับชีวิตที่ดีนั้น ก็คือการที่เรานั้นมีการละหมาดที่มีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะแท้จริงเนี่ยการ ที่เรานั้นได้ละหมาดต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันเป็นช่วงเวลาที่ บ่าวคนหนึ่งจะอยู่ใกล้กับผู้อภิบาลของเขานั้นมากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เขานั้นได้สุญูดต่อพระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ทำให้การละหมาดนั้นเป็นการพักผ่อน ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะครับท่านได้บอกว่าวะจุอิลัต กุรเราะตุอัยนีฟิศศอลาห์และพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้การละหมาดนั้นเป็นที่ชื่นตาเย็นใจสำหรับฉัน หลายๆครั้งที่เราละหมาดแล้วเรายังมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เป็นที่ชื่นตาเย็นใจเพราะเนื่องจากว่าการละหมาดของเรานั้นมันเป็นการละหมาดที่ยังไม่มีความขุชัวต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ดังนั้นพวกเรานะครับในการที่เรานั้นได้ถูกสั่งใช้ให้มีการละหมาด นะครับ5เวลาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องฝึกฝนให้มากที่สุดนั่นก็คือการที่เรานั้นจะต้อง นะฝึกฝนในการที่จะละหมาด นะครับ ให้มีความคุชัวยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสาเหตุที่จะทำให้เรามีละหมาดที่มีคุชัวนั้นนะครับนั่นก็คือการพยายามที่จะเรียนรู้การละหมาดให้เหมือนกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ไม่อีกสาเหตุนะครับอีกสองสาเหตุสุดท้ายละสำหรับคุตบะห์ในวันนี้เนี่ย นะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของมนุษย์นั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มีความทุกข์ นะครับ นั่นก็คือการที่บุคคลคนหนึ่งนั้น ไม่ยอมรับในกอฎอกอดัรของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเมื่อใดก็ตามที่หัวใจของท่านนั้น ยอมรับในกอฎอกอดัร กฎสภาวะการกำหนดทั้งดีและไม่ดีว่ามันมาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ย ชีวิตของเรานั้นก็จะเป็นชีวิตที่มีความสุข ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปซีเรียส ทำเต็มที่แล้วนะครับหลายๆคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของกอฎอกอดัรคือไม่ต้องทำอะไรเลยรอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจัดการให้หมดนั่นคือความเข้าใจผิดในเรื่องของการเชื่อ ในกฎสภาวะของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การเชื่อในกฎสภาวะของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือการที่พวกเราทำอย่างเต็มที่แล้ว และมอบหมายต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ ผลมันจะออกมาเป็นอย่างไร นั่นคือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมาให้กับพวกเรา ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่เราถามตัวเราเองว่าเราทำดีที่สุดแล้วหรือยัง ถ้าว่าเราบอกว่าเราทำเต็มที่แล้วนะครับเราทำตามสุดความสามารถของเราแล้วแต่ผลมันออกมาอย่างนี้เรายอมรับในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมาให้กับพวกเรา ดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งนี้จึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับเราเองจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ รุกนอีมานทั้ง6ข้อ นะครับ ผมคิดว่าข้อที่ยากที่สุดแล้วข้อที่มุสลิมเราศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้น้อยมากที่สุดนั่นก็คือการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของกอฎอกอดัรนั่นเอง นะครับถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มุสลิมเราหลายๆคนนั้นสอบไม่ผ่านเกี่ยวกับเรื่องของกอฎอกอดัรของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ข้อสุดท้าย นะครับสิ่งหนึ่ง ที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขมีชีวิตที่ดีนั้น ก็คือ การคิดดีต่อเพื่อนมนุษย์ ชีวิตคนคนหนึ่ง มันจะไม่มีความสุขหรอกครับ ถ้าว่าชีวิตของท่าน คิดแต่ว่าคนอื่นจะมาทำร้ายท่าน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลายุมินุอะฮะดะกุมฮัตตายุฮิบบะลิอะคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิฮิ คนหนึ่งคนใดของพวกท่านนั้นอีหม่านยังจะไม่สมบูรณ์ จนกว่าท่านนั้นจะรักพี่น้องของท่าน เหมือนกับรักตัวของท่านเอง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ไครุนนาส อังฟะอุฮุมลินนาส คนที่ดีที่สุดคือคนที่ยังประโยชน์ให้กับ คนอื่นมากที่สุด วันนี้เราจะเห็นได้ว่าถ้าหากว่าคนคนหนึ่ง ที่มีฮุสนุดซอนบิลลาห์แน่นอนคนคนหนึ่งจะต้องมีการคิด ในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาเรียกว่าคิดดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่เพียงแค่คิดดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรายังจะต้องคิดดีกับเพื่อนมนุษย์ด้วย ดังนั้นนะครับสิ่งหนึ่ง ที่ พวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้กับพวกเราเนี่ยให้พวกเราจำไว้เลยว่าการที่เราทำความดีหลายๆครั้งที่เรามักจะพูดว่า เราเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนทำความดีไม่ขึ้น เราจะได้ยินบ่อยเนาะ นะครับหรือแม้แต่อาจจะมีคำพูดที่บอกว่าโอ้ยทำดีไม่ได้ดี แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับพวกเราว่ายังไงครับ ฮัลญะซาอุลอิห์ซานิอิลลัลอิห์ซาน มันจะมีรางวัลตอบแทนที่ดี นะอะไรนอกจากสิ่งที่ดีอ่ะ ถ้าหากว่าท่านทำดีสิ่งตอบแทนของท่านก็ได้รับความดี ไม่มีหรอกครับ นะสุภาษิตบางสุภาษิตอย่าไปจำมาซึ่งมันจะทำให้อะกีดะห์ของเราหรือความเชื่อของเราที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นผิดเพี้ยนไป นะ อะไรนะทำดี ทำดีไม่ได้ดีทำชั่วได้ดีมีถมไปนะคำพูดลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับทำชั่วแล้วมันจะได้ดีได้ยังไง ในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าคนทำดีก็ต้องได้รับการตอบแทน แต่การตอบแทนที่เราทำความดีกับคนอื่นเราไม่ได้หวังในการที่จะได้รับการตอบแทนจากมนุษย์เหมือนกัน แต่เราหวังจากการตอบแทนของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าพี่น้องผู้ศรัทธาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ เราจะเห็นได้ว่าอิสลามนั้นได้ให้ความสำคัญ กับความรู้สึกของมนุษย์ นะครับอิสลามนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่ศาสนาที่มีกฎเกณฑ์ในการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของกายภาพ แต่อิสลามจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาที่สำคัญแก่นแท้ที่สำคัญนั้นก็คือความรู้สึกและความสุข ของคนที่อยู่ในศาสนานั้นเราจะเห็นได้ว่าในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราได้ยินเรื่องต่างๆจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือบรรดาซอฮาบะห์ ที่เขาเหล่านั้นพบกับความยากลำบาก ท่านนบีบ้านของท่านนบี บางสัปดาห์นะ3 วัน 4 วันควันไฟไม่ขึ้น บรรดาซอฮาบะห์เคยเอาหินผูกท้องตัวเอง ด้วยกับความหิว แต่ผมถามว่าใครจะมีความสุข เท่ากับบรรดานบีและบรรดาซอฮาบะห์ในสมัยนั้นบ้าง ไม่มีหรอกครับ เพราะอะไรเพราะเนื่องจากว่าคนเหล่านั้นอีหม่านของเขา ตักวาของเขา การรำลึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาของเขา การละหมาดของเขา นะครับการมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับความเชื่อในกอฎอกอดัรของพระองค์อัลลอฮฺต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือแม้แต่การคิดดีต่อเพื่อนมนุษย์ มันทำให้คนเหล่านั้นเขามีความสุขและมีชีวิตที่ดีอย่างมากมาย นะครับวันนี้ ไม่ต้องไปรอเมื่อไหร่ไม่ต้องไปรอพรุ่งนี้ไม่ต้องไปรอปีหน้า เราเปลี่ยนแปลงตัวของเราผมคิดว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับที่มาละหมาดวันศุกร์พวกเราเองก็ถือว่าเป็นนักล่า ชีวิตที่ดี นักล่าความสุข นะครับแต่ความสุขนั้นจริงๆแล้วมันไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนไกลเลย เพียงแต่แค่ว่าท่านจะมองเห็นความสุขที่มันอยู่รอบตัวท่านหรือเปล่า นะครับร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะฮ์ วะฟิลอาคิเราะติฮัสนะฮ์วะกินาอะซาบันนาร อัลฮัม